คู่ใหญ่สุดในรอบนี้โอ้โหจับมานี่ช้างนี่ยิ้มแก้มปริเลยนะฮะนัดคู่ใหญ่เจอกันที่ช้างอารีนา บุรีรัมย์ครับจบที่สองในลีกนะครับหกสิบสามแต้มตาม บี จี แชมป์อยู่สิบสี่คะแนนแต่ว่าช่องว่างระยะห่างอาจจะเยอะแต่ถ้ามองดูกับการที่พวกเขายูเทิร์นกลับมาได้ถึงขนาดนี้นี่ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆนะครับ อ่าอเล็กซานเดอร์กาม่าครับคุมทีมคือสถิติของทั้งกาม่าและมาริโอเนี่ยน่าสนใจมากนะครับเพราะว่า กาม่าลาออกปุ๊บ มาริโอมาเสียบแทนแล้ว กาม่าก็มาคุมบุรีรัมย์ แทนที่ของโบซิด้าบันโดวิช ซึ่งเป็นเกม ต้องเรียกว่าสองคนนี้คุมทีมนัดแรกก็คือพร้อมกันครับ กาม่ากับมาริโอเนี่ยมาคุมเกมไทยลีก matchday ที่เก้าพร้อมกันเพราะฉะนั้นในเส้นทางของทั้งฟุตบอลลีกและฟุตบอลถ้วยที่ทั้งเมืองทองทั้งบุรีรัมย์ลงสนามมาพร้อมๆกันเนี่ยเท่ากับว่าทั้งกาม่าและก็มาริโอคุมทีมจำนวนเท่ากันเลยนะครับ กาม่าเนี่ยคุมยี่สิบห้าเกมทุกรายการครับชนะไปยี่สิบเลยนะ เสมอสองและแพ้ไปสาม ส่วนมาริโอเนี่ยคุมยี่สิบห้าเกมครับชนะสิบสี่ เสมอสี่แพ้เจ็ดนะฮะก็สถิติถือว่าชัดเจนเพราะว่ามันทำให้เห็นว่าตารางคะแนนก็บุรีรัมย์ดีกว่านะครับ ฟอร์มในช่วงหลังของบุรีรัมย์ดีมากก็คือการไม่ แพ้ใครสิบเอ็ดเกมติดต่อกันนะครับเป็นการชนะสิบแล้วก็เสมอหนึ่ง เสมอหนึ่งก็คือเสมอกับเมืองทองในเกมลีกที่บ้านของเมืองทองนะครับ แล้วก็ ชนะรวดมาห้าเกมติดนะครับ โดยที่ ยิงได้ถึงสิบสามลูกแล้วก็ไม่เสียประตูเลยในห้าเกมหลังนะครับถือว่าในช่วงที่กาม่าเข้ามาทีทำทีมนี่ทีมยอดเยี่ยมมากนะครับเลขสองอย่างที่เคยเป็นข่าวกันคือบุรีรัมย์เป็นทีมที่ทำคะแนนได้เยอะที่สุดในลีกนะครับสิบห้าเกมชนะไปสิบสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งเสมอเมืองทองแพ้ บี จี นอกนั้นชนะรวดนะครับเกมเหย้าครับสิบห้านัดชนะสิบเสมอหนึ่งแพ้สี่คือปีนี้เนี่ยในยุคของกาม่าที่แพ้สามเกมเนี่ย เป็นการแพ้ในบ้านทั้งหมดนะครับ แพ้เมืองทอง แพ้สมุทรปราการแล้วก็แพ้ บี จี นะครับเกมเยือนเขาทำไม่แพ้เลยแต่โอเคเกมนี้มาเล่นในบ้านนะครับ ชนะรวดมาหกเกมโดยคลีนชีททั้งหมดเกมในบ้านยอดเยี่ยมมากนะของในยุคของกาม่าเนี่ยนะครับ แต่เพียงแค่ว่าในยุคกาม่าเนี่ย กองหน้าต่างชาติ ยิงไม่เยอะมากนะครับมีไมคอนที่มายิงได้ช่วงหลังๆเนี่ย ไมคอนเป็นนักเตะที่มาในเลกสองและยิงได้ทั้งหมดแปดประตูนะครับ โดยที่ดาวซันโวของทีมปีนี้เป็นสุภโชคสารชาตินะครับยิงไม่ถึงหลักสิบประตูด้วยยิงได้แค่เก้าลูกนี่คือนับเฉพาะในลีกนะครับ มันก็ทำให้เห็นว่าก็ยิงค่อนข้างที่จะกระจายออกพอสมควรนะฮะโดยที่ ทีมยิงได้ถึงหกสิบสามประตูนะฮะ เป็นทีมที่ยิงประตูได้ค่อนข้างเยอะมากนะครับสำหรับทางบุรีรัมย์ ส่วนโควต้าต่างชาตินะครับ ใน ช้าง เอฟ เอ คัพของทางบุรีรัมย์นะครับ แน่นอนครับหลายคนก็อยากเห็นดิเกาเพราะว่าส่งชื่อมาแล้วนะครับแต่เท่าที่ผมเช็คเนี่ย น่าจะ คือเอาจริงๆอ่ะดิเกาลงเล่นแค่เกมเดียวนะครับในการเจอกับการท่าเรือ ในรอบสิบหกทีมที่ชนะจุดโทษซึ่งก็เจ็บไปนะครับอ่ะผลงานบุรีรัมย์ก่อนรอบหกสิบสี่ทีมใน เอฟ เอ คัพชนะสมุทรสงคราม เก้าศูนย์ นะครับ สามสิบสองชนะโปลิศเทโร สี่ศูนย์ นี่สองนัดนี้เล่นในบ้านแล้วก็สิบหกทีมมาจับเจอท่าเรือที่แพทสเตเดียมก็ เสมอในเวลาและต่อเวลา ศูนย์ศูนย์ ก่อนจะชนะจุดโทษนะครับต่างชาติของทางบุรีรัมย์นะครับ มีดิเกาครับ มีซาเมลโรซามีไมคอนมาเกวสแล้วก็เอเชียเนี่ยใช้แบรนดอนโอนิลนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสามตัวที่จะใช้งานในตำแหน่งของนักเตะต่างชาติแต่เพียงแค่ว่าดิเกาจะไหวหรือเปล่าครับไม่ได้เล่นเลยไม่มีชื่อเลยมีชื่อเกมสำรองอยู่เกมหนึ่งแล้วก็หายไปเลยครับแต่คราวนี้ผมกำลังจะบอกว่าแม้จะไม่มีดิเกาเนี่ยแต่ว่าในช่วงหลังที่ฟอร์มในเลกสองตลอดทั้งเลกเนี่ย พวกเขา ใช้ผู้เล่นไทยทั้งหมดนะครับในเกมรับแล้วก็ทำได้ดีด้วยครับพรรษาอภิวัตรรัตนากรหรือแม้กระทั่งตัวที่สอดแทรกมาอย่างทินกร ตัว อย่างชิติพัฒน์ที่หายกลับมาในช่วงหลังกลายว่าประสานงานกันได้อย่างยอดเยี่ยมนะผมมองว่าดีเกาตอนนี้ดู ไม่ใช่ตัวที่ ที่จะขาดไม่ได้ต้องใช้คำนี้เพราะว่าที่ผ่านมาก็ไม่มีอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือประเด็นนี้น่าจะเป็นประเด็นที่สำคัญนะครับสำหรับทางบุรีรัมย์ เอส ซี จี เมืองทองครับจบที่เจ็ดนะครับปีนี้ก็มีอยู่สี่สิบเจ็ดคะแนนตามหลังการท่าเรืออันดับ top three อยู่เก้าแต้มอ่ะก็ถือว่าก็ต้องชมมาริโอที่มาแล้วก็สร้างทีมชุดที่อาจจะไม่ได้มีสตาร์มากมายอะไรนักแล้วก็มาอยู่ในจุดนี้ได้นะครับสองเกมสุดท้ายนี่ชนะรวดนะครับชนะสุพรรณในเกมเยือนและล่าสุดคือทีมที่ทำให้ บี จี ไร้พ่ายนะครับ อ่าเขาเรียกว่าทำให้ บี จี พลาดการไร้พ่ายนะฮะแชมป์ไร้พ่ายของ บี จี โดนพังโดยมาริโอนี่แหละแล้วก็เป็นโค้ชคนเดียวที่ทำให้ บี จี แพ้ในปีนี้นะฮะใน เอฟ เอ คัพก็ล้ม บี จี มาได้ ในฟุตบอลลีกก็ล้ม บี จี ได้นะครับแต่ว่ามันจะมีช่วงเวลาที่ยากลำบากของเมืองทองก็คือก่อนจะชนะรวดสองนัดสุดท้ายเนี่ย พวกเขาไม่ชนะในลีกมาห้าเกมติดนะครับแล้วก็เป็นการแพ้ถึงสี่มีช่วงเวลาที่แพ้สามนัดรวดเสมอบุรีรัมย์ปุ๊บเนี่ยแล้วก็มาแพ้สามนัดติดคือเป็นช่วงที่ลูคัสโรชาเจ็บนะครับนั่นคือปัญหาหลักเลยคือเกมรับเนี่ยพอขาดเสาหลักอย่างโรซ่าไปนี่มีปัญหาเลยแต่ว่าโรซ่ากลับมาแล้วนะครับ ลูคัสโรชากลับมาแล้วในเกมกับ บี จี แล้วก็กลายเป็นกำลังหลักทันทีนี่คือทำให้เห็นว่าเมืองทองค่อนข้างที่จะ ขาดตัวผู้เล่นหลักโดยเฉพาะต่างชาติไม่ได้ เกมเยือนปีนี้เนี่ยห้านัดหลังชนะสามแพ้สองนะครับ ก็ถือว่าอาจจะแกว่งหน่อยในเกมเยือนแต่เพียงแค่ว่าพอตัวต่างชาติมาครบเนี่ยมันก็เลยทำให้ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งมากขึ้น ถ้าเทียบกับบุรีรัมย์ที่ยิงกันกระจายกระจายมีดาวซันโวอย่างสุภโชคแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าเมืองทองครับ ต่างชาติสามคนในแดนหน้านะครับดาวซันโวคือมีซาเยฟครับยิงสิบสามลูกในลีกเฉพาะในลีกนะครับมีซาเยฟสิบสาม แดนเลสิบสองวิลเลียนพ็อปสิบสองรวมกันสามคนยิงสามสิบเจ็ดประตูสามสิบเจ็ดประตูจากห้าสิบสองประตูที่ยิงได้ทั้งหมดในลีกครับเท่ากับว่า โอ้โหเกินครึ่งไปเยอะมากนะครับที่สามคนนี้ยิงเพราะฉะนั้นสามตัวหลักในแดนบนคือจุดสำคัญสำหรับทางเมืองทองมากๆนะครับ ก็ในฟุตบอล เอฟ เอ คัพเนี่ยรอบหกสิบสี่ทีมเจอพัฒนานิคมซิตี้นะครับถล่มไป สิบศูนย์ เนาะถ้าใครจำกันได้ในเกมนั้นเล่นในบ้าน และก็ในรอบสามสิบสองทีมครับ เจอกับ บี จี เอาชนะต่อเวลาพิเศษได้ สองหนึ่ง แล้วก็ เอฟ เอ คัพรอบสิบหกทีมเจอสมุทรปราการชนะได้ หนึ่งศูนย์ เมืองทองจับฉลากในรอบที่ผ่านมาเล่นได้ได้เล่นในบ้านทั้งหมดนะครับแต่เกมนี้จะออกมาเยือนนะครับ โอ้โหน่าสนใจนะ ปีนี้เจอกันในลีกสองนัดมาริโอกับกาม่าเจอกันนะครับ ไปเป็นว่าเมืองทองไม่แพ้นะครับนัดแรกถ้าจำกันได้คือมาริโอบุกไปชนะเลยนะครับสามประตูต่อสองโดยที่ บุรีรัมย์นำก่อนนะครับ ส่วนเกมที่เจอกันล่าสุดในบ้านของเมืองทองเนี่ย ก็เสมอกัน สองสอง นะครับโดยที่ บุรีรัมย์นำก่อนเหมือนกันนะฮะ นำสองรอบอะนำ หนึ่งศูนย์ โดนตีเสมอนำ สองหนึ่ง โดนตีเสมอเพราะฉะนั้น กาม่าเจอมาริโอมาริโอยังไม่แพ้ เพราะฉะนั้นมันเป็นเกมที่ดูแล้วมองยังไงกันบ้างหลายคนก็ เนี่ยฮะกาม่าไม่เคยชนะมาริโอเลยบุรีรัมย์เคี่ยวมากถึงแชมป์แน่นอนเห็นว่าแฟนบุรีรัมย์ซื้อตั๋วเกินหมื่นใบแล้วโอเคเรื่องของแฟนบอลในช้างอารีนาเนี่ยผมว่าเป็นส่วนสำคัญนะครับเพราะว่าแฟนที่บุรีรัมย์เองความจุเยอะกว่าสนามอื่นๆด้วยนะครับแล้วก็แฟนๆบุรีรัมย์ก็คงจะรอคอยแมตช์นี้กับการที่จะได้ลุ้นแชมป์นัดสุดท้ายนะครับในถ้วยสุดท้ายที่จะได้ลุ้นเนี่ยผมว่าวันนี้บุรีรัมย์ก็ดูเหนือกว่านะครับด้วย ตัวผู้เล่นขุมกำลังแต่เพียงแค่ว่าเกมรุกของเมืองทองเนี่ยก็ค่อนข้างน่ากลัวนะครับผมว่าสามประสานในแดนหน้าแล้วถ้าอย่างที่เห็นว่าโรซ่ากลับมาแล้วเนี่ยความเป็นต้องเป็นห่วงในเรื่องเกมรับก็อาจจะไม่ได้มีมากมายขนาดนั้น สู้สนุกแน่ครับเผลอๆนะผมว่าอาจจะมีต่อเวลาคู่นี้นะฮะอาจจะจบกันไม่ลงแต่ถ้าจะหาผู้ชนะผมยังยังมองไปถึงเจ้าบ้านอย่างบุรีรัมย์นะครับเพราะฉะนั้นในช้าง เอฟ เอ คัพรอบแปดทีมเนี่ย ถือว่าเป็นรอบที่เจ้าบ้านดูได้เปรียบ ค่อนข้างเยอะนะครับผมมองว่าเจ้าบ้านได้เปรียบค่อนข้างเยอะด้วยการที่เล่นในบ้านด้วยแล้วก็ด้วยฟอร์มอะไรต่างๆด้วยเพราะฉะนั้น มองว่าเจ้าบ้านน่าจะเข้านะฮะฝากติดตามทางแฟนเพจของ คิกออฟ ไปด้วยนะครับใน Facebook รวมไปถึง Channel YouTube ของทาง คิกออฟ ด้วยนะครับ